สมรักคำสิงห์อดีตนักมวยดังยอมรับเซ็นใบหย่าเมียได้สองเดือน เรียกได้ว่าทำเป็นประเด็นร้อนไปทั่วโลกโซเชียลหลังมีข่าวว่าอดีตนักมวยโอลิมปิกชื่อดัง พาสาววัย สิบเจ็ด ปีเข้าโรงแรมหลังได้ไปเจอกันที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ซึ่งงานนี้ทางด้าน สมรักคำสิงห์ ก็ได้ออกมายอมรับว่าเป็นตนเองแต่ยืนยันว่าไม่ได้ขืนใจตามที่โดนกล่าวหา ส่วนตอนนี้ตนเองได้มีการตั้งทนายขึ้นมาแล้ว โดยเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาววัย สิบเจ็ด ปีได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น แล้วอ้างว่าถูกอดีตนักมวยโอลิมปิกชื่อดัง สมรักคำสิงห์ กระทำอนาจาร โดยผู้เสียกล่าวว่าได้ไปเที่ยวกับเพื่อนและเจอกับสมรักคำสิงห์ เลยได้เข้าไปขอถ่ายรูป พอถ่ายเสร็จก็จะเดินกลับไปที่โต๊ะ แต่ทางสมรักคำสิงห์ได้จับมือใต้โต๊ะ และบอกให้นั่งอยู่ด้วยก่อน ซึ่งตนก็นั่งอยู่ด้วย จนกระทั่งเวลาประมาณสามนาฬิการ้านปิดตนจะกลับแล้วและได้เดินออกมารอเพื่อนที่ลานจอดรถหน้าร้าน สมรักคำสิงห์กับบอดี้การ์ดเดินออกมาและได้บอกว่าจะไปส่งที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งตนก็ได้ขึ้นมาด้วยพอไปถึงโรงแรม สมรักคำสิงห์ก็ได้เดินมาจูงมือไปบนห้องพัก และพยายามเข้ามาลวนลามตนเองแม้พยายามขัดขืนก็ยังถอดเสื้อผ้าของตนออก จากนั้นเมื่อได้หยุดการกระทำดังกล่าวเลยได้รีบแชทไปหาเพื่อนผู้ชายเพื่อให้มารับและไปแจ้งความกันทัน สระอี ทั้งนี้ทางด้าน สมรักคำสิงห์ได้ให้สัมภาษณ์ว่ายืนยันว่าไม่ได้ข่มขืน ด้วยเกียรติของลูกผู้ชายและนักชกเหรียญทองโอลิมปิกไม่มีทางทำเช่นนั้นอย่างแน่นอน แต่ยอมรับว่าไปโรงแรมจริงอยู่ในห้องสองต่อสองด้วยกัน ซึ่งก็ไม่ปฏิเสธว่าผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันสองคนจะเป็นอย่างไรตามอารมณ์ซึ่งตนเองก็เมา แต่ยืนยันว่ายังไม่ได้ทำอะไรเสร็จสิ้น พอเรานึกขึ้นได้ว่าเขาบอกตอนอยู่ในร้านว่าอายุสิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นคิดว่าเขาอำเล่นเลยถามย้ำอีกทีตอนอยู่ในห้องเขาก็บอกว่าอายุสิบเจ็ดปี เราเลยหยุดกระทำและไล่ให้เขากลับ ซึ่งพอไล่ไปเราก็ไม่ได้ดูว่าออกไปตอนไหนเพราะเมาก็เลยหลับเลย ไม่คิดว่าจะโดนแอบถ่ายตอนนี้ก็ได้ตั้งทีมทนายขึ้นมาแล้ว ทุกอย่างให้ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย ล่าสุดทางด้านเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้เปิดเผยว่าสมรักคำสิงห์หย่าเมียอ้อย สาวนีคำสิงห์ได้สองเดือนเศษแล้วแต่ไม่ได้บอกใครก่อนเกิดเหตุดังกล่าว ขอบคุณสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว